อยุธยานะคะ เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือ จริงๆของสมัยอยุธยานะคะ ก็คือว่า เป็นน้ำซุปสมุนไพรที่ต้มที่เราทำตั้งแต่สี่ทุ่มจนถึงหกโมงเช้าเอาหัวหัวน้ำหัวเจื้อมาใส่เอาที่มาใส่ให้มันเข้มข้นสี่ชั่วโมงถึงจะถึงจะขายให้กับ ลูกค้านะคะ มีความหอมละมุนนะคะ มีพริกมีเครื่องปรุงเรียบร้อยนะคะ แล้วก็นอกเหนือจากนั้นก็คือว่า ในน้ำก๋วยเตี๋ยวเรือสมัยอยุธยาเนี่ยเปิ้ล ดูนอกจากดูแลในเรื่องของสมุนไพรแล้วนะคะก็ยังในเรื่องของการที่เวลาเสิร์ฟลูกค้าเนี่ยน้ำก็จะน้อย เพราะว่าสมัยแต่ก่อนอยู่ในเรือนะคะ น้ำมันจะนักมาได้นะคะ แล้วมันก็จะมีรสชาติกลมกล่อมมีพริกมีเครื่องปรุงของมันที่แบบว่า ครบครันนะเจ้า อันนี้คือก๋วยเตี๋ยวเรือ แล้วทีนี้ลูกค้ามานั่งแหมก็รู้สึกว่าบรรยากาศที่นี่ดีนะคะ ก็เลยแบบอยากจะบอกว่าเออนั่งคุยงานกันสะดวกสบายดีก็เป็นจุด ต้นกำเนิดของการที่เราจัดสวนจัดความร่มรื่นร่มเย็นของร้านเพื่อมีในเรื่องของเอาในเรื่องของการที่ลูกค้าที่มานั่งทำงานนะคะ สามารถใช้ Wi-Fi ฟรีได้นะคะปริ้นเอกสารฟรีนะคะถ่ายเอกสารฟรีนะคะ แล้วก็มีมุมนอนเอกเขนกเพื่อเพื่อผ่อนคลายในการที่ของเราเนี่ยอยู่ในเมืองเพื่อที่จะแบบพักผ่อนก่อนที่จะเดินทางไปทำงานต่อ หรือว่าเป็นจุดพักของสถานที่แห่งนี้นะคะ มีห้องแอร์มีในเรื่องของมุมน้ำตกนะคะ มีในเรื่องนอนมุมเอกเขนกในแต่ละมุมเพื่อกับลูกค้าทุกคนตัวข้างบนจะมีในเรื่องของการเสริมสวยตัวนะเจ้า ในเรื่องของการทำผมทำสปาผมที่นี่จะเน้นสปาผมนะคะ คือสามารถไปนอนทำแล้วก็มีพ่นผมอบผม แล้วก็นวดผมนวดหัวเพื่อทำเพื่อผ่อนคลายนะคะถ้าเกิดสมมติว่ากินก๋วยเตี๋ยวแล้วก็จะมีในเรื่องของบิงซูเขาจะมีบิงซูที่อร่อยมากนะคะบิงซูเมลอนแตงโม แล้วก็มะม่วงนะคะ ส่วนอาหารเครื่องดื่มกาแฟของเราอร่อยมากค่ะ กาแฟชาเย็น น้ำเก๊กฮวยนะคะ แล้วก็อาหารของเราที่เป็นจุดโดดเด่นของอาหารของเราเลยที่จะแนะนำก็คือในเรื่องของตัวข้าวผัด
ค่ะข้าวผัดปลาอินทรีเค็มค่ะ
ปลาอินทรีเค็ม นะคะ สามารถ
นี่เป็นเมนูเด็ดแนะนำเลย
ค่ะ
ใช่
อร่อยมากครับ เนื้อ
ก็เจอกันได้นะคะที่บ้านขาวแอนเจ็ดยอดค่ะ บรรยากาศสวนในเมืองค่ะ มีทั้งอาหารและเครื่องดื่มค่ะพร้อมสวนสวยๆแบบนี้นะคะ อย่าลืมมากันนะคะ ไม่ว่าจะมีเออเขามีบริการอาหารเครื่องดื่มแล้วก็ทำผมด้วยค่ะ